จ้ากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของทางช่องเจ๊ตู่พารวยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เจ๊ตู่ก็ได้เดินทางมา หาแนวทางให้พี่น้องคือเก่าล่ะได้ยินข่าวว่าอยู่ทางบ้านของคุณพ่อชาย เรามีอันย่ามาเทียมมาหยังแล้วก็ให้แนวทางแม่นดูว่าซั่นว่าก็หลายๆคนหลายๆท่านที่เดินทางมาก็ถืกกันหลายอยู่แต่ว่ามาดูหม้อดูหยังนำคุณพ่อชายเพิ่นจั่งซี้ก็ถืกบัดนี้เจ๊ตู่ก็เลยว่าสิพาพี่น้อง เอฟ ซี มาขออนุญาตคุณพ่อเพิ่นแล้วก็สิไปจุดธูปเอาเพราะว่าคุณพ่อเพิ่นก็ว่าอันคันเพิ่นสิให้จั่งซี้เพิ่นสิมาเทียมยายหรือว่ามาเทียมคุณแม่สาวแม่สาวนี่เป็นเป็นยายของคุณพ่อชายเนาะแต่ว่าเพิ่นก็มาให้แล้วแต่มันเป็นอีกคลิปหนึ่งที่เจ๊ตู่ลงไปก่อนหน้านี้เนาะพี่น้องเนาะเอาไปเฮามาเข้าไปหาคุณพ่อชายจะเข้าพี่น้องไปถามเบิ่งว่าเป็นจังใดมาจังใดเพิ่นคือให้เลขแม่นแท้อีหยังจั่งซี้แหมค่ะจากคุณพ่อหวัดดีค่ะ
อืมก็ดี
ค่ะคุณ
เออ
คุณพ่อดีเนาะที่ว่าเพิ่นว่าอั่นเจอีว่าเบิ่งหม้อ
อืม
อ๋อคุณพ่อเบิ่งหม้อเนาะค่ะเนาะดูดวงดูหยังไปจั่งซี้บ่พ่อ
อืม เออ ดูดวงแนวล่ะ คนเจ็บไข้ได้ป่วยเฮ็ดจั่งใดสิเซา
ซุแนว อืม
สิเซาหรือบ่เซาหรือว่าของหายของเสียสิได้คืนหรือบ่ได้คืน
โอ้เบิ่งไปแบบนี้
อืมมันไปได้หมดเออ
อืม
เดี๋ยวคนเฮามันเจ็บไข้ได้ป่วยนี่มันมีแนวพาเป็นหรือบ่มีแนวพาเป็น
โอ้ไป
อันนี้มีพาเป็นเพิ่นก็บอกว่ามีแนวพาเป็นเฮ็ดจั่งซั้นแก้จั่งซั้นจั่งสิเซาสิหายเด้อเฮ็ดจั่งเพิ่นว่าก็เซาอีหลี
บ่อืมคือคือว่าอันเป็นเป็นแบบโบราณเนาะพ่อเนาะ
เออ มันเป็นแบบโบราณเลย
อืมเฮาเบิ่งมาเป็นแบบโบราณโบราณเลย
อืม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 
ถ้าเกิดสมมุติว่าพี่น้องเพิ่นอยากเบิ่งนำพ่อนี่บ้านพ่อนี่ตั้งอยู่ไสจ้ะ
ก็อยู่นี่ละ
<laughs> อยู่ไสน้ออยู่นี่บัดนี้
<laughs> วังย่าปุ๋ยเฮานี่ละ
วังย่าปุ๋ย
อืม
อยู่บ้านใดพ่อวังย่าปุ๋ย
บ้านแคน
บ้านแคนจังหวัดร้อยเอ็ด
เออจังหวัดร้อยเอ็ด
ตำบล
ตำบลหัวลา
ตำบลโหลา
อืม
อำเภอสามารถ
อำอำเภออาสามารถ
อาสามารถอำเภออาสามารถ
จังหวัดร้อยเอ็ดนี่
จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เดี๋ยวเจ๊ตู่สิขึ้นเบอร์โทรพ่อเพิ่นให้เนาะแต่ว่ามื้อนี้ได้ยินว่าย่าปุ๋ยเพิ่นให้แม่นติพ่อ
อืม
เออลูกหลานกันหาแนวหมู่นี้เด้
อืมอืม
มาหาอันหมู่นี้บ้านบ่เฮาไปขอเพิ่นเพิ่นสิว่าบ่พ่อ
บ่
บ่ว่าแม่นบ่
บ่เพิ่นให้อย่างเดียว
อืมเพิ่นให้อย่างเดียว
เออเพิ่นซอย
เพิ่นซอยคนบ่พ่อ
เพิ่นซอยคนใจดีดี
บ่
อืม
อืมเฮาต้องเอาอีหยังไปหาเพิ่นแหน่ล่ะพ่อ
ก็มีจำพวกน้ำเขียวน้ำเบียร์น้ำหยังเฮานี่ละของนี่ละของหวานของหยังนี่ละธรรมดานี่ละ
บ่ อืม คันไปหาเพิ่นคันเฮาขอแล้วคันเฮาได้จั่งซี้เฮาก็เฮาต้องบนบ่พ่อหรือว่าเฮาขอเอาเลย
เฮาขอเลยคันใดเฮาก็จั่งมาถวายเพิ่น
อ๋อบ่ต้องบนเนาะ
เออ บ่ต้องบนที่
อืม
ได้มาแล้วมาสิเอาหยังมาถวายเพิ่นเฮาจังบอกว่าโอ้ยหมานแล้วเด้อย่าเอ้ยหมานแล้วเด้ออย่างซั่นจังซี่ลูกหลานเอาอันนี้มาถวายอันนี้มาถวายเด้อมาฉันซะเด้อมากินซะเด้อ เออแล้วก็จบกันบาดนี้ขอใหม่เด้อ
อืม อืม
เออ
คือเพิ่นสิเน้นไปทางอั่นไทยเฮาหรือว่าทางต่างประเทศหรือจั่งใดพ่อเพิ่นสิ
คนไทยเฮาเพิ่นก็ให้คนมาแตะไกลแฮงให้ดี
บ่อืมบ่หมายถึงว่าลอตเตอรี่นี่แหมเพิ่นสิเน้นไปทางอันอันอันรัฐบาลเฮานี่บ่ทางลอตเตอรี่หยิบจับลอตเตอรี่ไว้นี่บ่พ่อ
อืม เออเออ อืม เออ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 ื
อ ม
บอกกับ
บัดนี้บัดนี้คุณพ่ออั่นคันหาเที่ยหมู่ลูกหมู่หลานไปขอคุณพ่อสิได้ไปขอให้บ่จ้าหรือว่าจั่งใด
คันหมู่ลูกหลานขอแล้วก็แล้วคือเพิ่นสิให้เอง
เพิ่นให้เอง
เออ
โอ้อันก็ซั่นสิให้ให้ไผพาไปแล้วพ่อ
ก็หมู่ลูกหลานนี่ล่ะไปโลดนี่อีนี่พาไปก็ได้
โอ้ให้ยายอีพาไปให้ยายอีขอให้
อืม เออ
ยายอีนี่เป็นเป็นลูกเป็นหลานอยู่นี่แม่นบ่ค่ะ
เออเป็นลูกเป็นหลานรุ่นนี้
อืม เอาขอบคุณคุณพ่อหลายๆเนาะพ่อเนาะเดี๋ยวลูกสิขออนุญาตขึ้นเบอร์โทรพ่อใส่ใต้ตัวเลขของยาเด้อพ่อเด้อ
เออ อืมอืมอืม
จ้าจ้าเดี๋ยวพี่น้องหาเตียพี่น้องเพิ่นอยากเบิ่งดวงเบิ่งหยังสิก็ให้เพิ่นโทรมาถามที่อยู่หรือถามหรือว่าอยากเบิ่งทางโทรศัพท์ก็เบิ่งได้แม่นบ่พ่อ
ได้
อืม อันค่าครูค่าหยังเฮาจ่ายกันจั่งใดพ่อ
แล้วแต่สิให้แล้วแต่สิใส่อืมเออแล้วแต่สิใส่
แล้วแต่แม่นบ่พ่อแล้วแต่เอ้า ก็พ่อเบิ่งอยู่เดะล่ะเนาะได้ยินไทบ้านเขาเจ้าว่าเลาเบิ่งแม่นตั่วว่าซั่น
อืม อืม
เลาเบิ่งนั่นเอ้าขอบคุณคุณพ่อหลายๆค่ะ เดี๋ยวลูกสิไปหาอั่นตาหายายปุ๋ยเนาะ
อืม
ไปหายายาปุ๋ย
หายาปุ๋ย
ยาปุ๋ยซะก่อนเนาะพ่อเนาะ
เออยาปุ๋ยเพิ่นเป็นยาแล้วล่ะเพิ่นอายุหลายแล้ว <laughs> เออ
บ่จักร้อยปีแล้วพ่อ
ร้อยกว่าแล้ว
บ่เพิ่นเป็นยาแล้วเนาะ
เออเพิ่นเป็นยาแล้ว
อืมไปไปไปซั่นน่ะยายอีมาพาพี่น้องเพิ่นไปใส่พ่อศาลเพิ่นอยู่ทางใดพ่อ
อืมพูดถึงไปว่างโค้งเลี้ยวเข้าไปหั่น
โอ้เฮาต้องขี่รถไปติ
ขี่รถไปแล้วมันยางมันไกล
โอ้ โอ้โอ้ขออนุญาตเด้อพ่อเด้อบัดนี้ เอาไปพี่น้อง